ใช้งบประมาณนะครับ อันนี้ก็ผมขอพูดเสริมในส่วนโครงการแล้วกันครับ ในเมื่อมีเงินแล้วมีเงินละนะผมก็จะขอแนะนำนิดนึง คือย้อนหลังนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยตบชวามันมีค่านะทุกบ้านเก็บทุกบ้านใช้นะครับเอามาเลี้ยงเป็ดนะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงหมูนะทำไมไม้ก่อนมันใช้ได้ฮะ
อืม
ผมก็เลยนึกไปว่าผักตบเนี่ยมันเกิดผิดที่ผิดทางนะถ้ามันเกิดแถวสนามชัยเขตคงจะดีฮะแต่เปิดตรงนั้นมันไม่มีแม่น้ำมันคลองนะ
อืมอืมอืม
ถ้ามันเกิดสนามชัยเขตมันอาจจะไปเลี้ยงช้างได้เลยนะเป็นอาหารช้างแต่อย่าลืมนะฮะผักตบชวามันมีปัญหาอย่างคือรากมัน ผักตบชวาเนี่ยมันมีประโยชน์ครับคือมันดูดสารพิษในน้ำนะครับ
อืม
ไอ้ตัวรากเนี่ยมันเป็นสารพิษนะฮะเผอิญผมมีเพื่อนอยู่คนเรียนปริญญาเอกอยู่ทำวิจัยคนเรื่องผักตบชวา นะครับ ก็เคยคิดอยู่ว่าเอ๊ะตัวนี้มันทำประโยชน์อะไรได้พอเวลาปุ๋ย ทำปุ๋ยปุ๊บมันก็มีสารบางตัวซึ่งมันมีผลกับพืช นะครับมีผลกับดินมันก็เลยไม่ตอบโจทย์เพราะว่ามันได้อย่างแล้วมันเสียอย่างนะฮะ แล้วขณะเดียวกันถามว่ามันจะไปเลี้ยงสัตว์ได้ไหมพอไปเลี้ยงสัตว์ปุ๊บมันก็มีรากซึ่งมันเป็นพิษนะฮะแต่เมื่อก่อนเราไปเลี้ยงเป็ดเอ๊ะทำไมเป็ดมันไข่ใบใหญ่ขึ้นเนาะแล้วไข่มันก็แดงเลี้ยงหมูหมูก็โตนะฮะ แล้วก็ลดต้นทุนลดคอสเยอะเลยนะครับผมก็เลยคุยเล่นๆกันว่าเอ๊ะถ้าเกิดเราตัดรากออกแล้วเอาต้นไปให้ช้างกินดีกว่าไหมมันจะได้เป็นละลานชาวบ้านเนาะชุมชนอันนี้เป็นคำๆนะอันนี้มันจะเป็นไปได้หรือไม่ผมไม่รู้นะอันนี้คุยกันเล่นๆสนุกนะครับแต่จริงๆมีอยู่ตัวครับที่มันทำได้เลย นะครับ วูดพาเลทครับ เอาไปพลังงานครับแต่ผักตบชวาเนี่ยคุณสมบัติคือหนึ่งถ้าเกิดเราบดมันตอนที่มันสดหรืออะไรเนี่ยมันบดง่ายเพราะมันนิ่มนะครับใช้เครื่องบดเลยเนาะแล้วมันก็ต้องอย่างที่พี่ชาลีพูดอะมันต้องใช้พื้นที่เยอะมากในการตากในการจัดเก็บนะครับแล้ววูดพาเลทเนี่ยมูลค่ามันค่อนข้างจะสูงนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยมันเอาไปทำพลังงานเชื้อเพลิง ไอสารพิษที่อยู่ในราก ไอ้ต้นมันที่มันสดเนี่ยแล้วมันเหี่ยวลงเนี่ย มันจะเหนียวมากนะครับพอเหนียวปุ๊บเนี่ยแล้วก็อัดใส่เครื่อง wood pellet มันจะเป็นเชื้อเพลิงแท่งครับเชื้อแท่งประมาณสักเกือบ6 นิ้วฮะประมาณ6 ขุมก็ประมาณเกือบ2 เซนเนาะขนาดเนี้ยเซนครึ่ง2 เซน ไอ้ตัวเนี้ยเขาเรียก wood pellet ครับ มันเอาเป็นพลังงานทดแทนได้นะครับแล้วมีราคามูลค่าเป็นตันตันละประมาณ 3-4,000 บาทนะ ตันละ 3-4,000 บาทนะครับแต่ต้องแห้งเนาะตัวเนี้ยอันนี้ก็ผมเลยบอกว่าเมื่อกี้คุยกับท่านสว ได้ข่าวว่าตรงนี้มันมีทีมวิจัยอยู่เป็นไปได้ไหมครับเราตั้งคณะอนุกรรมการมาอย่างที่ ว่าที่ประธานไอ้ว่าที่หอการค้า
ประธาน
ประธานหอการค้าพูดนะว่า เราเอาทีมวิจัยเข้ามาเอาผู้เกี่ยวข้องแล้วมาตั้งเป็นอนุกรรมการแต่อย่าลืมไอ้คนที่อนุมัติเงินต้องเอามาด้วยนะครับนะฮะแล้วเกิดโครงการมันสำเร็จหรือมันเป็นไปได้แล้วทีมวิจัยมาแล้วทำวิจัยให้มันเป็นกิจจลักษณะชัดเจนเนาะ มันก็เดินไปได้ว่าไอ้ตัวเนี้ยสามารถไปทำประโยชน์อะไรบ้างในเมื่อปัญหามันแก้ไม่ได้เราก็ต้องปรับตัวให้อยู่ปัญหาได้นะฮะอันดับแรกก่อนแล้วก็ค่อยแก้ปัญหาให้มันหมดไป ก็มาย้อนก็มาถึงอีกพอไอ้ตัวเนี้ยวิธีการแก้อย่างที่พี่ชาลีพูด มันอยู่น้ำจืดนะพอปล่อยน้ำเค็มไล่ไปพอมันเจอน้ำเค็มมันตายไปไหนครับก็ลงสู่แม่น้ำใต้แม่น้ำนี่ฮะมันก็ไปจะไปจบตรงที่ว่าจะมาขุดลอกคูคลองแม่น้ำอีกอะตรงเนี้ยแต่ถ้าเกิดตรงนี้มันจัดการตั้งแต่มันยังไม่จมในน้ำเนี่ยผมมองว่าไอ้เรื่อง ความตื้นเขินของแม่น้ำคลองมันก็จะน้อยลงไปด้วยมันเป็นวัฏจักรทั้งหมดนะครับวงจรมันต้องเริ่มจากต้นทางอย่างที่ท่านพูดอะถูกฮะคือต้องเริ่มจากต้นทางคืออบตก่อน อบตตั้งแต่เริ่มแต่นครนายกมาเลยปราจีนฉะเชิงเทราต้องจับมือฮะต้องบูรณาการร่วมกันครับตรงนี้มันเป็นคนใดคนหนึ่งไม่ได้ฮะต้องแบ่งกันทำช่วยกันทำถ้าเกิดปล่อยมาให้ฉะเชิงเทราทำคนเดียวมันคงไม่ไหวเพราะว่าเนาะมันเยอะมากเยอะจริงๆ ผม คิดว่าบางทีอาจจะต้องไม่ต้องข้ามสะพานวิ่งผ่านมาตรงว่าอาจจะไม่จมด้วยนะเพราะว่ามันแน่นมากจริงๆนะฮะแล้วพอมันแน่นปุ๊บเนี่ยท่านเชื่อไหมว่ามันทำให้สัตว์น้ำบางชนิดเนี่ยมันสูญพันธุ์ มันทำให้สัตว์น้ำบางชนิดสูญพันธุ์เลยนะเพราะว่าอากาศมันไม่มีฮะมันแน่นมากแล้วไปถึงพอสูญพันธุ์ปุ๊บเนี่ยสิ่งที่มันผลกระทบสิ่งแวดล้อมมันตามมาเลยครับ นะอยากฝากตรงนี้ไว้ด้วยครับเห็นด้วยนะฮะกับทางหอการค้าครับขอบคุณครับ